สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ ชอบคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ Pick a card เนาะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Pick a card ของคุณนะคะ กองไพ่ที่ชอบนะคะ ของคุณจะสื่อสารเรื่องราวอะไรบอกกับคุณบ้างเนาะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ข่าวดีเรื่องความรักนะคะของคุณนะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดข้ามได้ในส่วนที่ รู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของตัวเองนะ คือเดี๋ยวมนจะมีส่วนที่จะค่อยๆสับไพ่ไปนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำ time stamp ไว้ให้ ถ้าใครที่ชอบดูในเรื่องของการสับไพ่ต่างๆ แล้วก็การเลือกกองไพ่ในตอนเริ่มต้นนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาก็กดข้ามได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้มันจะใช้เป็นสำรับของ Crystal Card นะคะ Chakra Love นะ พลังงานนะคะ ให้ชาวกองที่ 1 กันค่ะ กองที่ 2 กองที่ 3 ใช้สำรับเป็น Real Talk Tarot นะคะ หรือว่าอันนี้นะจ๊ะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณชาวกองที่ 1 ค่ะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะ ชาวกองที่ 2 ข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะคะ มาดูชาวกองที่ 3 ข่าวดีเรื่องความรักของคุณ แล้วก็เรามาดูสำรับที่เป็นน้องแมวนะคะ อันนี้นะจ๊ะ Cat Meme Tarot Deck มันจะแบบว่าอันนี้แบบเป็นสำรับที่แบบ feeling แบบวาดรูปออกมาแบบน่ารักมาก กองที่สอง ข่าวดีเรื่องความรักของคุณ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่พลังงานของกองที่1นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ ขออนุญาตนะ ใครที่เลือกไพ่กองที่1หรือเลือกพลังงานตัวนี้ก็ได้นะคะ เลือกจากคริสตัลการ์ดก็ได้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพลังงานของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน ไพ่มีขึ้น3ถ้วยนะคะ 8ถ้วย ข่าวดีครึ่งเดือนแรกพฤษภาคมเป็นเรื่องอะไร 8ดาบ Justice นะคะ แล้วก็ The Devil บอกเลยเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่า อยู่ในโหมดของ การที่ข่าวดีของคุณเนี่ย น่าจะเป็นการที่คุณมี connection นะคะ ในชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย เป็นไปได้ว่าถ้าก่อนหน้านี้ อยู่ในสถานการณ์ที่มีความ toxic อยู่ในสถานการณ์ที่มีความ ไม่พอดิบไม่พอดี ยังไม่โอเคเท่าไหร่นักเนี่ยค่ะ มันว่ามันจะเป็นการที่เรา สามารถ ที่จะตัดสินใจในการเดินออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้น อะไรที่มันไม่ matching อะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน toxic มันไม่โอเคสำหรับตัวคุณน่ะ ตัวคุณจะมีการที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นๆได้ ถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกเราติดอยู่กับอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มันเป็นทิศทางของ พลังงานการที่แบบ จะไปต่อหรือมีแนวทางในทิศทางใดๆก็ตามเนาะ ภาพรวมมันมีเรื่องของแรงดึงดูดที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องของความแฟร์ มีเรื่องของความยุติธรรมในแนวทางต่างๆนะคะ เหมือนว่ามันมีเรื่องของ พลังงาน ที่เป็นแบบคุณอาจจะได้เจอความรักในรูปแบบที่มาจากเพื่อนก็ได้ บางคนมีพลังงาน friendship นะคะ เพื่อนคุณอาจจะชักพาแนะนำมาให้ได้รู้จักกันด้วย ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมกัน หรือการที่คุณออกไปงานสังสรรค์งานสังคมไปทำ activity อะไรใหม่ๆ ก็มีโอกาสทำให้ได้เจอคนคนนี้ได้เนาะ ในเรื่องของความรัก มนคิดว่าคุณจะมีคนที่เข้ามาและอาจจะเริ่มต้นจากการ พัฒนาจากการเป็นกัลยาณมิตร การเป็นเพื่อนคู่คิดหรืออะไรที่เรารู้สึกว่า keep connection กันไว้ในชีวิตแล้ว มีโอกาสต่อเนื่องต่อยอดไปได้นะคะ พลังงานมันเหมือนกับกำแพงบางอย่างในความรู้สึกเรา มันมีคนก้าวข้ามอะ แล้วก็ มาในรูปแบบที่อาจจะ ค่อยๆเนียนๆเข้ามา จากความเป็นเพื่อนก็ได้ มันเลยรู้สึกว่าคุณเลยไม่ค่อยอยู่ในโหมดที่ตกใจมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็มันเหมือน กำแพงทางความรู้สึกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันจะดีขึ้นหมดเลยในเรื่องของ ข่าวดีทางความรักของคุณนะ ทีนี้เปิดมามีไพ่น้องแมวที่เป็น Justice แล้วก็ The Devil ความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับตัวตนของคุณ มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของ เป้าหมายทิศทางที่เรารู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ ดึงดูดซึ่งกันและกัน เนื่องจากคุณอาจจะมีเสน่ห์ในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ ที่จะดึงดูดให้ใคร เข้าหามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันมองว่าพอ Justice ขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความแฟร์กับคุณนั่นแหละ ไม่ทำให้เรารู้สึกต้องมาแบบ คิดเยอะคิดมากจนเกินไปในเรื่องของการให้การรับอะนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ Abundant นะคะ The world is abundant when you choose to see it that way เพราะมัน มีความเชื่อเหมือนกับว่าณช่วงเวลานี้อยากให้คุณมีความเชื่อ ที่เป็นแบบ เชื่อมั่นว่ามัน มีเส้นทางที่พร้อมสำหรับตัวคุณน่ะ เชื่อมั่นว่ามันยังมีพื้นที่ให้คุณแบบได้เก็บเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ หรือแบบมันมีอะไรเพียงพออะค่ะ เมื่อคุณเลือกในทางที่มัน โอเค ทางที่มันใช่เนาะ มันว่ามันตอบโจทย์แน่นอนเนาะ มันมีอะไรที่แบบให้คุณได้ รู้สึกแฮปปี้มีความสุขเติมเต็ม คือมันมีพื้นที่มากพอสำหรับทางที่คุณเลือก มันไม่ได้อยู่ในโหมดของพลังงานความขาดแคลนอะเพราะว่าถ้าคุณทำพลังงานให้มีความเชื่อแล้วก็ปรับพลังงานของตัวเองให้อยู่ในโหมดพลังงานที่ดี ก็มีแนวโน้มที่จะนำพาให้ตัวเราได้เจอกับพลังงานความรักที่มีความแฟร์นะคะ แล้วก็ให้ความสบายใจต่อจากนี้ด้วยจ้ะ มีแรงดึงดูดใครบางคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ข่าวดีในครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคม 2568 นี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับชาวกองที่ 1 นะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ตรงกับตัวเองหรืออย่างไรลองฟังกองอื่นได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ เราขออนุญาตมาต่อกันที่ชาวกองที่ 2 นะ หนึ่งเหรียญ The Star นะคะ สามไม้เท้า Judgment มีพลังงาน The Tower อุ๊ย <laughs> ใครที่เลือกนะคะ กองที่ 2 หรือว่าเลือกตัวCrystal Card นะคะ อันนี้นะ มาดูกันนะคะ Dreams นะคะ โอ้โห มา พลังงานนะคะ ข่าวดีของชาวกองที่ 2 นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ เป็นไปได้ว่าโอกาสทางความรักนะคะ ข้อเสนอดีๆในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์กำลังจะถูกหยิบยื่นมาหาคุณแล้ว มีเป้าหมายมีปลายทางนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีโอกาสทางความรักที่เข้ามาในรูปแบบที่ทำให้เราอยากคว้าเอาไว้ ไม่ได้อยากจะปฏิเสธโอกาสตรงนี้นะคะ มันมีเรื่องของพลังงาน มีเรื่องของแรงดึงดูดที่เกิดขึ้น ทิศทางพลังงานต่างๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ มี step ของการ planning การวางแผนกับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันว่ามันมีทิศทางของ การที่คุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่ามันมี inspiration รู้สึกได้ว่ามันมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อยู่ในรูปแบบของพลังงาน อยู่ในรูปแบบของความรู้สึกนะคะ เป้าหมาย ความ shining ความโดดเด่นใน step ที่เป็นตัวตนของตัวคุณเองเนาะ มันมีความ shining ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ คือมันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ดึงดูดนะคะ หลายๆคนเข้ามาในชีวิต ดูคุณมีความโดดเด่น เป็นที่จับตามองแล้วก็เสน่ห์ ช่วงเวลานี้แบบหนักมากนะคะ ทำงานหนักมากกับคนรอบข้าง เป็นไปได้ว่าบางคนดึงดูดคนทางไกล คนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องได้นะคะ กำลังมีโอกาสแห่งความรักเข้ามา มันมีจังหวะ ที่จะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย มันรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้น มีเรื่องของการฟื้นฟูพลังงาน มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะคะ อย่างพลังงาน The Tower เนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีอะไรที่เหนือความคาดหมาย มีอะไรที่เกินกว่าที่เราแบบ คาดคิดเอาไว้เนาะ มันเป็นพลังงานของการปรับ พลังใจ แล้วก็เป็นอะไรที่มัน ค่อนข้างจะอยู่ในเวของ ความรู้สึกที่มัน มีอะไรแบบกระทันหันน่ะ คือมันรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามา หรือว่าแรงดึงดูดที่คุณมีเสน่ห์และช่วงเวลานี้สั่นสะเทือนไปถึง แบบสภาวะการรอบข้างเนี่ยนะคะ มันรู้สึกว่า บางคนที่เข้ามาคุณแอบมีความรู้สึกเซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าจะ เป็นคนนี้ ไม่คิดว่าจะแบบประมาณนี้นะคะ มันมีอะไรที่เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน มีรูปแบบของพลังงานที่เป็น เป้าหมายอะไรบางอย่างเนาะที่เกิดขึ้น เป็นทิศทางที่มนมองว่ามันก็คือเรื่องของ แรงดึงดูด เรื่องของ การที่ มันมีจังหวะการรอคอยอะที่อาจจะมาเดินทางมาเจอกันก็ได้ ถ้าใครที่แบบเป็นคนที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามานะคะ ภาพรวมเนี่ยของน้องแมวเนี่ยขึ้น Judgment The Tower มันเลยมีความรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณอาจจะได้ตัดสินใจด้วย มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ก็มีความยุติธรรมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ความแฟร์หรืออะไรที่เรารู้สึกว่า บางคนถ้าแบบรอคอยพลังงานเดิมพลังงานเก่า มันก็อาจจะมีเกณฑ์ในการที่จะมีการหยิบยื่นข้อเสนอทางความรัก หรือข้อเสนอทางความสัมพันธ์เข้ามาให้คุณได้พิจารณาด้วยอะมีโอกาสจะ มาทั้งพลังงานใหม่พลังงานเก่าได้ เพราะมันรู้สึกว่าชาวกองที่2ค่อนข้าง damage รุนแรงนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีความน่าสนใจ ดูมีพลังงานในรูปแบบของการไปต่อ รูปแบบของจังหวะการรอคอยที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ในการที่แบบจะได้รับโอกาสดีๆจริงๆอะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยนะ ใครที่รู้สึกว่าชอบเรื่องราวของความเซอร์ไพรส์มันบอกเลยว่า เดือนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ย มีแนวโน้มที่จะได้รับความเซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วก็ให้บรรยากาศที่เป็นการได้เดินหน้าทำตามเป้าหมาย หรือเราได้เจอกับความสัมพันธ์ที่รู้สึกได้ว่า เอ้ยมันมี inspiration มันมีแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏตัวขึ้นนะคะ ทีนี้ภาพรวมบรรยากาศตรงนี้ไพ่ขึ้นมีพลังงาน Dream มี Dream ขึ้นมาหมดเลยมีความรู้สึกว่า พลังงานที่ก่อเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เมื่อคุณหันกลับมาแบบเชื่อมั่น ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองด้วยพลังงานความฝันเป้าหมายโก กับสิ่งต่างๆอ่ะ มันขับเคลื่อน ภายในของคุณด้วยนะคะ คือในเวลาเนี้ยถ้ามีเป้าหมายนะ มีความฝันใดๆอะมันรู้สึกว่าเป้าหมายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ดีหรือ passion ในเรื่องของ การใช้ชีวิตมันว่าคุณขับเคลื่อนได้เลย อยากให้ปรับเปลี่ยนพลังงานของเราให้มันอยู่ใน พลังงานดีๆ มีเป้าหมายชีวิตในการ เดินหน้านะคะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะ จริงๆมนคิดว่าในส่วนของพลังงานตรงเนี้ยมันเหมือนกับณตอนนี้อาจจะมีอะไรที่ คุณกำลังจะเดินหน้าแหละไพ่ขึ้นพลังงาน safety นะคะ ไพ่บอกว่า in the hurricane of life a strong foundation will keep you safe บางทีปัญหาในชีวิตเราที่เราเจอเหมือนว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยที่ทำให้เรา แข็งแรง แข็งแกร่งและรู้สึก มั่นคงปลอดภัยกับตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะเรามีประสบการณ์ เพราะเราผ่านพายุลูกหนักๆลูกใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกันต่อนะคะว่า พลังงานทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กองที่3นะคะ หรือใครที่เลือกคริสตัลการ์ดอันนี้นะจ๊ะ เอามาดูกัน มาดูซิพลังงานเป็นอย่างไรเอ่ย Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ มีพลังงาน5ดาบ โอ้โห <laughs> ตอนนี้พลังงานแบบแอบมีความแตกต่างนะคะ 1ไม้เท้า The Emperor นะคะ แล้วก็ The Hangman ไพ่พูดถึงเรื่องของข่าวดี เรื่องความรักของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของพฤษภาคม 2568 เป็นไปได้เลยมีการส่อง มีการประเมิน มีการวิเคราะห์สถานการณ์เกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีเนี่ยมันว่ามันเป็นอะไรที่คุณได้ตระหนัก ถึงปัญหาถึงสถานการณ์อะไรต่างๆในชีวิตของเรา อะไรคือแนวทางในการที่จะแก้ไขจัดการกับ ปัญหา พลังงานเหมือนว่ามันมีพลังงานใหม่ แล้วก็ passion ในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ มีรูปแบบที่มันมีการนิ่ง กับสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น มีพลังงานของการเบรก การชะลอนะคะ คือเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นสถานการณ์ที่มันหยุดนิ่งลง มันเหมือนคุณจะได้มีช่วงเวลาให้เราแบบได้คิด ได้ใช้ความคิดจริงๆ ได้ในการที่จะตัดสินใจกับสิ่งต่างๆนะคะ ฉะนั้น พอ The Emperor แล้วก็ The Hanged Man เนี่ยขึ้นมามุนมีความรู้สึกว่า โอเคความสัมพันธ์หรือความรักที่คุณกำลังจะได้เจอเป็นข่าวดีต่อจากนี้เนี่ย มันจะเป็นในแง่มุมของความแบบมีเหตุมีผล เป็นความรักที่เรารู้สึกว่า มันสามารถเติบโต ได้มากขึ้นนะคะ มีความมั่นคง มีความรู้สึกว่า มีความแบบเติบโต มากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนคุยกันด้วยภาษาที่แบบโตขึ้น มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เขาอายุมากกว่าคุณ หรือว่าลักษณะบุคลิกอะค่อนข้างโต มันมีความ shining ในแบบ ของตัวเองนะคะ ทีนี้มันมองว่าทิศทางแนวโน้มทางความสัมพันธ์ที่จะแบบ เกิดขึ้นน่ะ มันคือแง่มุม ของโอกาส passion ทางความรัก แล้วก็ ความมั่นคงในเรื่องของจิตใจความรู้สึก มันจะมีแนวทางในการที่แบบอาจจะเป็นความช้าแต่ชัวร์นะ พอขึ้นมาคู่กันแบบเนี้ยจะใช้คำว่า ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม หรือแบบว่า ช้าๆ แต่ชัวร์ประมาณนี้เหมือนคุณจะ make sure ก่อน เพราะว่ามีเรื่องของกระบวนการ วิเคราะห์กับในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาด้วยค่ะ ภาพรวมพลังงานพลังใจทางความรู้สึกมันว่ามันมีการ วิเคราะห์สถานการณ์อยู่เรื่อยๆ แล้วคุณจะได้เจอกับ พลังงานของความรักที่เรารู้สึกได้ถึง passion เนาะ มันว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเคยเจอคุณจะ จัดการได้ manage ได้นำมาวิเคราะห์เพื่อที่เราจะได้ เดินหน้าไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เลย มันมีจุดที่เรารู้สึกว่า โอเค เข้าใจ ในแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น โอกาส ทิศทาง พลังงาน ฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้เป็นเรื่องราวของความแบบ งองแง puppy love อะไรแล้ว คือมันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของผู้ใหญ่ที่โตขึ้น เราสามารถหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันในประเด็นอะไรต่างๆด้วย เหตุและผลได้หมดเลย ฉะนั้นก็จะอยู่ใน step ที่รู้สึกว่ามันมี passion ในการที่จะไปต่อ มี passion ในการที่จะเดินหน้าในสิ่งต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะ ภาพรวมพลังงานพลังใจที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้น Peace ขึ้นมานะคะ In stillness the answer will be revealed ถึงเวลาแล้วมั้งที่แบบว่ามันจะมีในเรื่องของ มนว่าคุณ calm down ลงมาก มีความสงบ มีอะไรที่แบบ เราพร้อมอะสำหรับการจะปรับพลังงานของเราให้พร้อมสำหรับแนวทางคำตอบอะไรต่างๆในชีวิตนะคะคือเรารู้สึกว่าเท่าที่ผ่านมาคุณรอคอยพลังงานที่ดีๆเนี่ย เพราะว่าช่วงเวลานี้คุณให้ความสบายใจให้กับตัวเอง ให้ความสงบกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณตามหาหรือเป้าหมายอะไรต่างๆ มันก็ขยับเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นด้วยนะคะ น้ำมันขอเปิดพลังงานที่เป็นพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ Crystal Card จะ Healing Message ให้กับชาวกองที่ 3 นะ Connection นะคะ Foundation โอ้โห มันว่าพลังงานคุณมันมีความแบบที่ช่วงเวลานี้มันอาจจะต้องมีพลังงานอะไรที่เรารู้สึกว่า ควรที่จะเชื่อมต่อพลังงานต่างๆ แล้วก็หันกลับมาดูพลังงานตัวเองที่แท้จริงว่าพลังงานเราในเวลานี้เป็นยังไงนะคะ มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องแหละ ลองดูเรื่องของการแสดงออกทางความรักทางความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่พอดี เป้าหมายความฝันการขับเคลื่อนก็อย่าลืมนะคะว่ามันรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตมันจะต้องเป็นองค์ประกอบของมวลรวมอะไรหลายๆอย่างเนาะสำหรับชาวกองที่ 3 นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะเพื่อนๆ ไม่อยากให้แบบเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ วันนี้คลิป Pick a Card วันนี้นะคะสำหรับข่าวดีเรื่องความรักของ ทั้ง 3 กองนะคะ มนก็ต้องบอกว่าขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำ Pick a Card หัวข้อไหน คอนเทนต์ไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ